สวัสดีค่ะ อีฉันแม่บุญโฮมคำศรีทาชื่อเล่นว่านกเด้อค่ะเด้อ อันอีฉันแน่นหน้าอกหันใจบ่ออก อีฉันนี่อันบริษัทอยู่สุข ได้กินยาของไอ้วีออเซ่เพิ่นเอามาตั้งไว้แต่โดนแล้วล่ะค่ะ มามาไว้ให้ฉันนั่นเว้าที่ฉันเหมือนก็บ่บ่ทันได้เชื่อใจ ก็เลยบ่กล้ากิน พอดีอั่นยกท้องมา มาบอกแม่ แม่เปิดกินเลย แม่สิดีขึ้น ที่แรกก็บ่เอาไว้ซื่อๆบ่ทันได้กินเด้อค่ะเด้อวันนี้ได้ดีขึ้นเลยค่ะ เพราะว่ากินกินลงไปครั้งแรกสองเม็ดนอนยามมื้อคืนมา มะมันคือส่งสีไข้ๆแนวสั่นมื้อหลังก็นำอีกเด้อค่ะเด้อนำลงไปที่สองเดี๋ยวนี้หายใจที่แน่นหน้าอกก็เซาแน่นหายใจบ่ออกที่ว่านอนบ่หลับก็ดีขึ้นบัดนี้ก่อนหน้าดิฉันสิเป็นนี่มันเป็นแบบว่าเลือดในสมองนี่มันสไลด์นอนเนี่ยนอนนอนจังซี่เลือดมันสิไหลมามาเต็มมาเต็มอยู่หม้องหน้าผากนี่เฮาสิรู้สึกว่ามันมันไหลมาคือน้ำน้ำมองไอ้เลือดนี่มันไหลลงมาขอนอยู่หม้องเดียวพอกินวีออเซ่ลงไป กินดีกินดีค่ะ เดี๋ยวนี้บ่เป็นการการที่ว่าเลือดมันไหลลงมาอยู่หมองเดียวนี่ก็หายหายไปเลยค่ะ ตอนนี้หายอีหลีบ่บ่ตัวเว้าเรื่องจริงเด้อค่ะเด้อวันนี้ปวดไหล่ปวดไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็หายไหล่ทั้งสองข้างมันรู้สึกว่ามันจะตึงตึงแล้วขึ้นไปถึงหัวเฮานี่แล้วก็หาย ขาที่ซ่าที่กัดนอนกลางคืนมันสิจับมาเป็นปั้นเป็นก้อนเนาะค่ะเนาะมันสิเส้นเฮาสิตึงแล้วก็หดเฮาต้องนั่งเหยียดขาแล้วก็มาบีบขาตัวเอง ตอนนี้บ่ค่อยได้บีบเด้อค่ะเด้อดีขึ้นค่ะ อันบริษัทอันยูสุกนี่วีออเซ่นี่ค่ะ ดีของคนอีหลี ขอบคุณคุณยกท่องที่มาแนะนำให้แม่กินของบริษัทนี่ ขอให้คุณยกท่อง จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองไปเทิงหน้าคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้บริษัทอยู่สุข ให้อยู่สุขตลอดไปคู่ชีวิตของประชาชนทั่วประเทศเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ